สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ ก็ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลย ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วก็อะไรก็มา ยังมาตรวจงานอยู่ยังมีช่างปูกระเบื้องอยู่หลายเจ้า ก็เป็นพวกผู้รับเหมาเป็นคนงานพวกกัมพูชา แล้วก็มีคนไทยที่เข้ามารับเหมางานกระเบื้อง ก็ดีค่ะจะได้งานจะได้เร็วขึ้น พอ มาดูตึกที่ตัวเองทำก็ ภูมิใจจะบอกว่า มันเป็นความภูมิใจจริงๆนะที่ ผู้หญิง คนหนึ่งสามารถที่จะ ทำได้ โดยที่แบบ ไม่ต้องร้องขอความช่วยเหลือจากใคร ก็สู้อะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยแบบ วันๆก็ปวดหัวนะคิดวางแผนนู่นนี่นั่น แต่ก็พอมันใกล้สำเร็จแล้ว ก็ จะบอกว่า โคตรภูมิใจเลยโคตรภูมิใจเลย ก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ อีกไม่เกินคิดว่า ช้าสุดอย่างเลทสุดก็น่าจะสักประมาณ2 เดือนก็น่าจะได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านนี้ ถ้าไม่ติดอุบัติเหตุในเรื่อง ตกแต่งภายในหรืออะไรก็คงต้องย้าย ยาย เห็นมีกระเบื้องแตกอ่ะกล่องนึงอ่ะเยอะเลย เอาไปทำเผื่อมีเศษๆค่ะ ค่ะก็ยังคงทำงานอยู่ยังมีช่างปูกระเบื้องอยู่ค่ะ ทำงานกันอยู่ แล้วก็กำลังทำซุ้มตรงสระว่ายน้ำเพื่อจะได้นั่งเล่นกันได้ต้นไม้ก็โตเร็วมากเลยที่นี่ อีกไม่นานก็คงจะร่มรื่นมากนี่ก็เดี๋ยวอีกเร็วๆนี้ก็จะเอาต้นไม้ใหญ่ๆเข้ามาเพิ่ม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็ ภูมิใจจะบอกว่าภูมิใจในตัวเอง แล้วก็จะบอกว่าหลายๆคนขอกำลังใจจากเล็กเล็กจะบอกว่า กำลังใจที่ดีที่สุดเนี่ย คือกำลังใจของเราเองค่ะถ้าเราไม่มีกำลังใจ กำลังใจเราไม่ดีเนี่ยต่อให้ไปขอกำลังใจจากคนอื่นแล้วก็มันก็ ไม่สามารถที่จะเอามาเติมพลังของตัวเองได้ ใครที่หมดหวังหมดกำลังใจหรือท้อถอยก็ดูเล็กเป็นตัวอย่างนะคะซึ่ง เล็กมองว่า ทุกคนทำได้ อาจจะทำได้ไม่เท่าเล็กแต่ก็ ก็ทำได้ด่ะสักนิดสักหน่อยก็ยังดี แล้วก็ใครที่จะปลูกบ้านหรือใครจะทำจัดสรรใครจะทำอะไรก็แล้วแต่เล็ก ก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ อีกสักเดือน2เดือนก็จะเริ่มว่างแล้วค่ะ ก็ยินดีนะคะที่จะให้คำปรึกษากับทุกๆคน ไม่มีค่าจ้างนะคะ แค่ซื้อ <chuckles> ขนมถ้วยมาให้เล็กก็ได้เล็กชอบกินขนมถ้วย <chuckles> ค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวลากันไปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเล็กขอไปตรวจงานก่อนก็ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย